แค่นี้
มันบินไม่เยอะเหรอ
ใช่มันไม่มี
น้องแคมน้องแคมอธิบายให้เพื่อนฟังหน่อยสิ
มันมาตัวตัวตัวบินนะมันไม่ทางตัว
อ๋อ มันบินได้อยู่แต่มันบินได้นิดเดียว โอเค
ใช่อะแต่มันไม่ไปถูกเล่นได้
เออ มันมีปีกมันบินได้อยู่แต่มันไม่ชอบบิน มันบินได้นิดเดียว ถ้าไม่คับขันจริง ๆ มันจะไม่บิน เออถ้ามันตกใจจริงมันค่อยบิน ส่วนมากมันก็จะเดิน แต่ถ้าเป็นนก นกมาเดินไหม เดินนิดหน่อยแต่บินมากบนท้องฟ้า อ่า พวกนี้ ยิ่งตัวนี้พิเศษ นี่ บินได้นิดหน่อย เดินได้ ลอยน้ำว่ายน้ำได้ด้วยเป็ดห่านเนี่ย เจอน้ำลงไปว่ายน้ำเลยอานางตัวตรงตรงนะกำลังสบายจงกรีดเสียงดัง
ตอบเลยเหรอ
จงกรีดเสียงดัง เรากำลังสบายจงร้องเสียงแมว
แมวแมวเอาแมวแมว ฟังดีๆ
หากว่าเรากำลังสบายจงร้องเสียงเป็ด
กาบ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 
แกวกแกวกกราบกราบเหรอหากว่าเรากำลังสบายจงร้องเสียงไก่ตัวผู้
เอ้ยตัวผู้โอกอีโอกโอก
อ่าตีปีกอ่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอกเอกเอกอ่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอกเอกเอกโอ
เอกเอกเอก
เพราะมันร้อง้แบบนี้
เอ้าเสียงห่านแล้วมันร้องยังไง
อืมนั่นน่ะสิห่านร้องยังไงคะ
ดังมันร้องแบบนาย
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกันเหรอ
มันร้องยังไง
น้ำแดงดัง
น้ำมันร้องยังไงห่านมันร้องยังไงอ่ะ
หามันอยู่ข้างบน
โอ้ยแล้วเอาไปยัดใส่เสื้อ
มันอยู่ใน
หมาป่าเหรอ
อยู่ในป่าหมาป่ามันร้องยังไงใครรู้ มันร้อง
อู
มามามันอยู่ในป่ามามันอยู่ในป่า
้
อ่ะร้องเหมือนหมาบ้านดิหมาบ้านยังไง หมาบ้านเห่ายังไง
ห้อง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 
อ่าอ่ะหมาป่าหมาป่า
อู้
ในป่าได้เสียงไหม
เอ้าแล้ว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 ไอ้แก่เนี่ยมันร้องยังไง
ใช่
แบะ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 ออดิวออดิว
แกะ แน่
หมา
ไอ้หมูอ่ะหมูมันร้องยังไง
อุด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 
อุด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  อุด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 อ่ะแล้ววัวล่ะมันร้องยังไง
โม
โอ้อ่ะตัวเล็กร้องมาตัวใหญ่ร้องโม
แต่นี่มันร้องไม่เต็มแต่มันไม่ร้องมัว
เหรอเออเห็นไหมสัตว์เลี้ยงของเรามันรู้จักว่ามันกินอะไรเป็นอาหาร เวลาเราเลี้ยงเราจะได้เลี้ยงได้ถูก เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ก็ต้องเอาข้าวเปลือกมาให้มันกิน ไปเลี้ยงหมูก็ต้องเอารำเอาผักต้มมาให้มันกิน
นี่มาวันดีอันนี้
เลี้ยงวัว สาม
ฮะ
มองกิน
จะ
แล้วไก่มันกินอะไรคะ
อืมแต่มันกินอาหาร
กินข้าวเปลือกป่ะ
สอง
อ่ะไปไหนกันพวกนั้นแกตัวนี้ อันนี้ล่ะคะ
แมว
แม วอันนี้นะคะวัวอ่า
แต่แม่มันไม่มี
อ่ะอ่าอันนี้อ่านว่า อันนี้เป็นเนื้อ เนื้อถอยออกอ่ะอันนี้ต่อไปค่ะ อันนี้เป็น